สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้รับชมรับฟัง ซึ่งทางช่องก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวที่ดีแล้วก็มีสาระ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นเพิ่มเติมของเด็กหญิงอายุ 14 ที่เขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการกระโดดน้ำเพราะว่าโดนบูลลี่เรื่องพ่อแม่แยกทางกันจนเรียกว่าทนไม่ไหวนะครับมีการโพสต์ในเฟซด้วยว่าเขาโดนตั้งแต่ประถมแล้วคนที่บูลลี่เขาเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังอยู่ดีมีความสุข ตัวเด็กก็ถามนะครับว่าเขาผิดอะไรเหรอแค่พ่อแม่แยกทางกันจริงๆแล้วเนี่ยควรจะให้ความสงสารในยุคโซเชียลเนี่ยครับโอ้โหคนบูลลี่เนี่ยก็บูลลี่กันไม่เลิกแล้วก็บูลลี่กันหลายช่องทางด้วย ก็บรรยากาศในงานของน้องนะครับก็เต็มไปด้วยความเศร้าโศกโดยเฉพาะตากับยายที่เลี้ยงน้องมา แล้วก็มีน้องสาวของผู้เสียก็คือเป็นน้องวัย 12 ปี ซึ่งก็ยังรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ ด้านเจ้าหน้าที่อาสาสมัครอายุ 48 ปีเล่าว่าเท่าที่เห็นน้องน้องเนี่ยเป็นเด็กร่าเริง เล่นกีฬากับเพื่อนตามปกติ แต่มีบางมุมที่เด็กนักเรียนเล่าต่อกันมาว่าน้องมีปัญหาสาเหตุจากพ่อแม่ของน้องแยกทางกัน รวมถึงน้องเคยถูกทำอนาจารตอนเรียนหนังสือ น่าจะเป็นความรู้สึกสะสมมาจนมาเกิดเหตุสลดดังกล่าว และมีเพื่อนน้องมาเล่าให้ฟังว่าน้องเคยไปจ้างคนมาเป็นแม่ในงานกิจกรรมวันแม่ ตอนที่น้องอยู่โรงเรียนอื่นก่อนหน้านี้นะก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าจริงๆ กิจกรรมวันพ่อวันแม่เนี่ยถ้า เด็กคนไหนไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็ไม่จำเป็นต้องมางานก็ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าตัวน้องอาจจะแบบว่าก็คือโรงเรียนอาจจะอยากให้มาแล้วน้องไม่มีนะครับ ก็เลยจ้างให้ชาวบ้านให้เป็นพ่อเป็นแม่ซะ ด้านเพื่อนของเด็กหญิงอายุ 14 ก็บอกว่าตัว เด็กหญิงเนี่ยผู้เสียก็เพิ่งย้ายมาเรียน ซึ่งที่ผ่านมาไม่มีใครพูดเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัว และเรื่องที่โดนกระทำนะครับก็ไม่ทราบเรื่องด้วย เพราะผู้ตายไม่เคยมาเล่าอะไรให้ฟัง เท่าที่สังเกตพบว่าตัวผู้ตายมักจะไปโพสต์ระบายทาง Facebook ส่วนวันเกิดเหตุเป็นวันสอบกลางภาควันสุดท้าย แต่เพื่อนไม่มาสอบก็คือเด็กหญิง 14 นะครับไม่มาสอบ เพื่อนในห้องก็คิดว่าไม่สบายจึงไม่ได้เอะใจอะไร จนมาทราบว่าเสียแล้วก็พากันตกใจ ด้านผู้อำนวยการโรงเรียนก็เล่าว่าน้องเพิ่งย้ายเข้ามาเรียนเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม จนถึงวันที่น้องเสียก็ยังไม่ถึงเดือน จึงคิดว่าที่น้องโพสต์ตัดพ้อระบายอาจเกิดที่โรงเรียนเดิมหรือที่อื่นก่อนหน้านี้หรือไม่ แต่ที่ผ่านมาทางโรงเรียนได้กำชับเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องไม่ให้มีการล้อเลียนหรือบูลลี่เพื่อน ก็น่าจะเป็นโรงเรียนเก่านะครับ เพราะว่าน้องเคยบ่นกับยายว่าน้องอยากจะย้ายแล้วยายเนี่ยก็หาที่หาโรงเรียนใหม่เพื่อที่จะย้ายมาให้ ก็น่าจะมีความเป็นไปได้นะครับว่าโรงเรียนเก่าของน้องนี่แหละ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเอาเรื่องมากสำหรับคนที่บูลลี่จนก็เรียกว่า จนไม่คำนึงถึงนะครับว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นไง แล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยต้อง พบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ